ค่ะวันนี้ก็เป็นเมนู
สายผักสายผัก
ใช่สายผักที่มีไฟเบอร์รับรองว่าไฟเบอร์เยอะอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ไหมกระเทียมไหมใช่
ไม่ได้ตอบแบบไม่ทันตอบ
ไม่ต้องตอบแล้วป้าตอบให้ชิมเอาเองแล้วกันนะ
ไม่ช่วยชิมเลยเหรอคะ
ชิมเอาเองแล้วกันนะ
หนูชิมก็ต้องอร่อยแล้วแหละ <laughs> น้ำตาไหลเลยค่ะเนี่ยไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันเสาร์แบบนี้แล้วก็เป็นวันเสาร์ที่นี่ มีเชฟปูเป้เข้ามาอยู่ใกล้ๆด้วยครับเราจะทำอะไรนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๊าป๊า
สวัสดีครับเราทำอะไรวันนี้
ค่ะวันนี้ก็เป็นเมนู
สายผักสายผัก
ใช่สายผักที่มีไฟเบอร์รับรองว่าไฟเบอร์เยอะอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ไหม
นั่นคือเมนูแกงกะหรี่ในสไตล์ของคินา
คินาแกงกะหรี่เอ้ยต้องเรียกอย่างนี้คินาแกงกะหรี่ฉะนั้นเวลามาร้านคินาในช่วง
ใช่
season ที่มันมีความพร้อมเราก็จะมีแกงแบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยในร้านนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคมีอะไรบ้างลูก
ในส่วนของตัวแกงกะหรี่นะคะเราก็จะมีมันเทศ
มันเทศ
มันเทศสีส้มค่ะแล้วก็มีมันฝรั่งมีหอมสองสีหอมใหญ่แล้วก็หอมแดงใหญ่
นี่ หอมใหญ่ หอมแดงใหญ่คือหอมแขกนะหอมใหญ่แบบนี้นะ
ค่ะ มีแครอทค่ะ
แครอทโอ้โห
มี celery นะคะ
เสร็จหมดทั้งถาดเลยนะ
มีขิง
โอ้โห
มีแอปเปิล แล้วก็มีต้นหอมค่ะโรยบน
ต้นหอมนะหมดถาดเลยอ่ะ
แตงกวาด้วยแตงกวานี่เอามาเป็นเครื่องแหนมค่ะใช่
เอา ได้แล้วอันนี้เป็นผักใช่ไหมที่บอกว่าเป็นไฟเบอร์อันนี้มีเห็ดอีก
ใช่ มีเห็ดเนี่ยเห็ดเป็นตัวช่วยชูความหอมเห
อ๋อเหมือน
มือนเราจะทำสต๊อกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเห็ดขึ้นด้วยเห็ด
โอเค อูมามิอูมามิ
ใช่เพิ่มความอูมามิก็จะใช้เป็นเห็ดชิตาเกะเห็ดหอมนะคะ
โอเค ใช่อ้าวเราเริ่มทีนี้เราต้องมีผัดกับมีต้ม
ใช่ค่ะแบ่งเป็น2เตานะคะก็คือเตาต้มกับเตาผัดเตาต้มเนี่ยใส่น้ำเอาไว้แล้วส่วนเตาผัดเนี่ยเราจะเริ่มจากผัดเห็ดก่อน
ใส่น้ำเอาไว้ แล้วเราก็จะใส่น้ำมัน
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราหั่นเห็ด
ผัดให้เห็ดหอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มันชื่อเห็ดหอมด้วยนะเนี่ย
อยู่เฉยๆมันก็ยังจะไม่หอมมาก
แล้วเอานี้ไหมโคนด้วยไหม
เอาคนออกค่ะ
โอเค
สัก3ดอกค่ะ
สามเหรอที่เหลือไม่เอานะ
ค่ะ
โอเค
ขอผัดเห็ดก่อนเพราะว่าตัวเห็ดเนี่ยถ้าเอาไปต้มเลยหรือว่าอยู่ในซอสถ้ามัน
เดี๋ยวไม่หอม โอ้เดี๋ยวไม่หอมเดี๋ยวไม่หอม
จะไม่หอมแล้วก็ตัวเขาจะไม่คาวดีค่ะเคล็ดลับจริงๆของเห็ดนะคะถ้าจะเอามาทำเนี่ยมันจะต้องเอาไปผัดไล่ความชื้นเขาออกถ้ายิ่งไล่ความชื้นออกเท่าไหร่ความคาวเขาจะมามากขึ้นเท่านั้นค่ะ
อ๋อใช่ไหม
ใช่เห็ดทุกชนิดเลยนะคะลองไปลองดูถ้าใครชอบทานเห็ดเนี่ยเห็ดเข็มพอน้ำเขาออกแล้วก็จะมีความคาวของเขากลิ่นของเขาคนละแบบ
ใช่ เดี๋ยวจะสับเตรียมไว้ให้อะไรอีกอ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงสับ
สับไหม
สับค่ะเห็นแล้วนะ
นี่พอนะเอาไว้นี่ ลูกจะไปใช้ คนไปก่อนหอมแดงนี่ทำยังไงนะเจียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคมา เก็บไป เอาว่าครึ่งหนึ่งก็น่าจะพอ อันนี้หอมเนี่ยเราจะต้องซอยแล้วก็ผัดกับน้ำมันถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แครอท
หอมแดงซอยอีกได้ไหมคะ
ซอย ให้เล็กเหรอ
ค่ะเล็ก
โอเคงั้นก็เล็กหน่อย
สีเหลืองแล้วนะคะเราก็จะเอาลง
เหลืองสวยแล้วนะ ทีนี้ก็เป็นหอมแดงใช่ไหม
ใช่
หอมแขกหอมแขก
หอมแขก
โอเคเอาใส่
น้ำมันหน่อยนึง
อุ้ยสับตา กระเทียมไหม ใช่
พอค่ะ
โอเค
ไม่ได้ตอบแบบไม่ทันตอบ
ไม่ต้องตอบแล้วป้าตอบให้เอาขิงก่อน
ขอขิงก่อนค่ะ
ขิงจะได้หอมก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไฟอ่อนไว้ก่อนนะป้าตบขิงก่อน
ค่ะ Calamarize
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
ขิงนี่เราละเอียดนะ
ละเอียดค่ะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะเอาครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ
ครึ่งเดียวเหรอ
ครึ่งเดียวค่ะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
จะรุนแรง
ทีนี้เราจะเป็นอะไรผัดต่อนะ
ต่อไป
celery นะ
ชาเชอรี่จะต้องเอามาต้มค่ะทำเป็นเต๋าได้เลย
โอเคผัดจบไปยัง
เดี๋ยวผัดเดี๋ยวหนูใส่ผงกะหรี่
เพสผงกะหรี่
ช้อนเดียวพอ
หอมเลยไหมนั่นน่ะ
หอมค่ะ
แล้วปรุงรสไหมในนั้น
ปรุงค่ะเดี๋ยวใส่ tomato paste ก่อน ช้อน หนึ่งช้อน
เปิดน้ำร้อนเดือดรอแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วที่คนนี่มีรูนะเข้าไปติด
พวกต้มนี้ลูกจะหั่นเป็นลายเต๋าเหรอ
เต่าได้ค่ะได้กลิ่นหอมไหมคะ
หอมแล้วนะ
เราก็ปรุงรส
ปรุงรสในนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ปรุงรสเลย
ปรุงรสทำเป็นเพสนี่หรี่ไฟไม่ได้มากกว่านี้แล้ว ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วญี่ปุ่น น้ำตาล พริกไทย
แล้วก็ปอกไล่ไปทั่วแล้วนะแต่อันนี้มันก็ต้องเคี่ยวนานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็เหมือนทำเพสเอาไว้ก่อนเป็นตัวเบสน้ำ ที่เวลาเราจะได้แล้วจะเป็นออกน้ำสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
อันนี้ลูกเอาหั่นเต๋าเหมือนกันหมดเลยนะ
ค่ะ
และที่ผัดใส่ลงไปในหม้อด้วยป่ะ
เดี๋ยวเอาหม้อมาหาที่ผัดค่ะ
น้ำเทใส่เหรอ
ใช่ค่ะเราต้องทำให้ผักสุกก่อนเพราะไม่งั้น เดี๋ยวเราจะไม่ได้ความเข้มข้นไงค่ะ
โอเค
หนูก็ปิดไฟก่อนเลย
ลูกจะเอาใส่เอาผักใส่ไหมแล้วเนี่ย
ค่ะ
หั่นเตาเท่ากันหมดนะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเต่าเล็กนะคะที่ป้าหั่น แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะทำเป็นหม้อใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้เป็นเต่าใหญ่หน่อย เพราะว่าเราถึงจะใช้เวลานานกว่า แต่ว่าเราสามารถเก็บไว้แล้วก็อุ่นไว้ทานในวันต่อๆไปใช่ค่ะ
มันจะได้ไม่เละใช่ไหม
แต่อันนี้เอาแบบ
หอมใหญ่ลูกหนึ่งพอไหม
รัดขั้นตอน
หรือทั้งหมดหรือไม่หมดหมดนะ
หมดเลยค่ะ เราจะได้น้ำซุปหวานๆ
อ้าว yes ใส่เลยนะ
ใส่ได้เลยค่ะ
อุ้ย
เอาเบลีฟนะคะ ใส่ไป
เซอรี่แล้ว ครบนะโอเคทีนี้เคี่ยวอย่างนี้ไป
ครบ ค่ะ รอให้เขาสุก
ก็คืออันนี้ต้องต้มไว้อย่างนี้ให้เขาเหมือนเป็นสต๊อกไปด้วยใช่ไหม มีความหวานข้นของ
ใช่ค่ะ
ตัวมันนะ
ใช่
และเห็ดเราใส่ทีหลังเหรอ
เห็ดเดี๋ยวเราใส่ตอนใส่กับกะหรี่อะค่ะ
โอเคก็คือเดี๋ยวนี้เปื่อยแล้วเอามาต้มในนี้เอามาใส่ในนี้
ใช่
อ๋อ
เราก็ใช้น้ำซุปตัวนี้นะคะ เป็นซุปผักอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาใส่ใช่แล้วก็ทำให้คลุกคลิก
เอามาเราเป็นนี้ ก็คือว่าทำเปื่อยก่อน
ใช่
แล้วไปที่นี่เพื่อให้เขาคลุกคลิกคลุกคลิกแล้วก็เติมน้ำค่อยๆใส่ลงไปโอ้งั้นเดี๋ยวสักครู่ครับเคี่ยวผักพวกนี้ให้เขาสุกนุ่มซะก่อนก่อนที่เรามาผัดกับเครื่องแกงเมื่อกี้ที่เราผัดกันไว้
ใช่ ใช่ ค่ะ
นะเดี๋ยวสักครู่ครับ เอาละป้าว่าได้แล้วนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำซุปมาก่อน
โอเค โอเคลูกอยากจะได้น้ำเข้าไปในนั้นก่อนเพื่อให้ดูความข้น
ใช่ใช่ ค่ะ
โอเคเปิดไฟ
ไปแล้วค่ะ
ใส่หน่อยไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจางๆหน่อย ทีนี้เอาเห็ดใส่
เผ็ดใส่ค่ะ
โอเคใส่เห็ด
มาชิมไหมคะ
ชิมก่อน เอาบุฟเฟ่ชอบแล้วบอกป้า
เบาอยู่ค่ะ
เบาอะไร
เบาเค็มนะคะหนูต้อง
ใส่เกลือนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่เกลือ
ใช่
อ่ะนู่นเกลือใส่ จากนั้นเสร็จแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มน้ำตาลนิดนึงด้วย
เราน้ำตาลเหรอป้าใส่ผักเลยนะ
ได้ค่ะ พริกไทยนิดนึง
โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราเติมแป้งก่อน ลูกเตรียมน้ำตรงนี้ไว้นะ
ไปให้เดือดอีกน้อย
โอเคทีนี้เรา ตีแป้งให้ข้าวเหนียวหน่อย แป้งข้าวโพดนะ
ชุบๆเอาเบลีฟออกหน่อย
โอเค ไหนปลาข้าวคนหน่อย โอเค
มาแล้ว
นี่ทีนี้ป้าทำอาจารย์ให้ ปิดไฟได้เลย
นี่ถ้าอยากได้ข้นกว่านี้ก็ใส่แป้งเพิ่มใช่ป่ะคะ
แต่ป้าว่าข้นแล้วนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเคี่ยวไปนานๆกว่านี้หน่อยเนี่ยไอตัวมันก็จะมีความข้นออกมาใช่
มันจะมีแป้งของเขาออกมาใช่ป่ะ อย่างนี้หนูมีอะไรจะถามค่ะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่น้ำอาจาดบ้านเราที่มันเป็นน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ น้ำตาลแล้วเรา ใช้เกลืออย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เป็นอาจารย์สดไง
อันนี้ก็คืออาจาดเราก็เรียกว่าอาจาดสด
ใช่ ก็เวลาทำ อาจารย์แตงกวาเนี่ยเคียงไปเนี่ยก็ทำอาจารย์สดแบบเนี้ยอ้าวก็ผสมเลย
สัดส่วนทำไงคะ
ใส่ไปเอาหนึ่ง มันต้องออกเปรี้ยวหวานเค็มหนึ่ง
หนึ่ง
อีกอ่ะสองพอ
อืม
สอง
อืมสอง
น้ำตาลทรายหนึ่ง หนึ่ง
อย่างนี้
เกลือเศษ1/4
เท่านี้
ใช่คน yes ชิมเอาเองแล้วกันนะ
ไม่ช่วยชิมเลยเหรอคะ เป็นคนบอกสูตรไม่ช่วยชิมเลยเหรอ
ชิมเอาเองแล้วกันนะ
หนูชิมก็ต้องอร่อยแล้วแหละ
จบแล้ว นี่
อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม อร่อยเหรอะคะ
โอ้โห นี่
อร่อยเหรออร่อยพอเห็นหน้าป้าหนูก็มั่นใจขึ้นมาว่ามันอร่อย
นี่ นี่เอาปูเป้ของปูเป้อันนู้นของป้าอร่อยอันนี้ นี่เลย
นี่ค่ะ
อะไรนะ
แกงกะหรี่เวอร์ชันคินาค่ะ
คินาแกงกะหรี่เป็น plant-based นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ
ค่ะ
ชิมแล้วครับ นี่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมีอย่างนี้
ใช่ค่ะ ต้องมีอาจารย์ด้วย
ใช่ ทำเองนะลูกอ่ะ
ค่ะ
<laughs> มันอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยในที่นี้คือมันมี3รสจากอาจารย์เข้าไปเบียดรสชาติความหนักแน่นความหอม
ค่ะ
ของตัวผงกะหรี่โอ้โหมันไปด้วยกันได้ดีนะถ้าพูดถึงนะ
น้ำตาไหลเลยค่ะเนี่ยไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ มันมาจากอาจารย์เมื่อกี้แน่เลย
นะ จำได้เปล่า2 2 1 1 ส่วน 4
อ่าใช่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 
ใช่ไหมต้องไล่ตามแบบนี้
ต้องท่องเลยนะคะสอง rice vinegar หนึ่งน้ำตาลแล้วก็1/4เกลือ
yes โอเคแล้วคนหลับตาก็ยังได้เลย
ใช่
แล้วก็มาใส่ในนี้
อร่อยมาก
นี่ในแตงกวากับหอมแดงเราไปด้วยกันนี้
balance ดี
รสชาติกลมกล่อม
ค่ะ
ลองไปทำดูครับไม่ยากเลยเห็นไหมที่เมื่อกี้เราทำเนี่ยแป๊บๆเองหั่นนี้ใหญ่หน่อยก็จะได้ มีช้างหรือมีก้อนที่ใหญ่
ใช่แล้วก็เก็บไว้ได้
แล้วเคี้ยว แล้วก็ใส่ถุงเก็บเป็นที่ที่ที่เวลาเราอยากจะออกมากินก็อุ่นเอาทีละถุงละถุงอย่าไปใส่เป็นกิโลกิโลนะทั้งหม้อใส่ในถุงเดียวเงี้ยโอ้โหแข็งเงินเป็น
แช่แข็ง ใช่ค่ะ
ลูกมะพร้าวออกมาไม่ได้
กินอีกวันหนึ่งนะ
ต้องทีละถุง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  นี่ก็เป็นหนึ่งเมนูที่เป็น plant-based ของร้านคินา
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ค่ะ
นะถ้าใครติดตามชมรายการแล้วอยากจะมีอาหารเป็นผักนะช่วยได้หลายอย่างเลยวันกี้ไปก่อนมาทำเนี่ยก็ไปกินข้าวมาไปเจอเพื่อนเหมือนกัน
ค่ะ
กินทุกอย่างไม่ว่าเลยกินทุกอย่างแต่พอผ่าตัดนิ้วบอกว่าหมอบอกว่าไม่ให้กินเนื้อสัตว์แล้วให้กินหันมากินผัก
นั่นไงเห็นไหม
อันนี้คือโจทย์ใหญ่นะอันนี้คือเรื่องดีนะ
จริงๆแล้วนะคะอย่างเงี้ยทำให้รู้เลย
อันนี้นะไปทางนู้น
ฟ้า <laughs> ทำให้รู้เลยว่าเราไม่ต้องรอป่วยก่อนแล้วค่อยหันมาทานผัก
ใช่ใช่หันมา
เอาจริงๆทานให้ได้มากที่สุดตอนนี้เลยไม่ต้องตัดเนื้อสัตว์หมด
เบียดเบียดเบียดอย่างอื่นออกไปบ้างเอาผักเข้ามาเยอะ
ใช่ลดลงลดเนื้อสัตว์หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ ก็หันมาดูรายการแบบนี้แล้วกันก็จะเป็นประโยชน์มากที่สุดเอาละวันนี้วันเสาร์หมดแล้วจบแล้ววันนี้สำหรับเมนูของปูเป้แล้วก็จะมีเสาร์หน้าและเสาร์ถัดไปก็ตามดูนะครับว่ามีเสาร์ไหนที่จะมี
ใช่ ค่ะ
plant-based เอาออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็จะอัปเดตร้านของคินาด้วยว่าไปถึงไหนแล้วคือร้าน plant-based ของปูเป้นี่แหละ
ค่ะติดตามได้ทางคินาไคคุซีนนะคะ
นะ โอเคพบกันพรุ่งนี้สำหรับคนที่ไม่ได้กิน plant-based
<laughs>
คนที่กิน plant-based ก็ติดตามดูเอาล่ะวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ